ภิสัโพุินสมพุจิตตวามตถาคตเพี้งคทาพระเจ้าได้ตรัสรูซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมพุทานแลปัตถามังยัเทเสสีธรรมจ Oh